น้องร้องแล้ว
เดี๋ยวพอกลับมาท่านี้นะ แป๊บหนึ่ง
โอ้ยสั่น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  อ๋อจะเอาท่านี้เหรอ
อ่ะ
ไหนดูสิร้องไห้อยู่ไหม แฮเดนไม่ร้องแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาวันนี้อาหมวยนะคะมาเลี้ยงมาเลี้ยงน้องหน่อยค่ะ
เออวันนี้พี่เกลลี่มาเลี้ยงน้องนะคะนี่ทุกคน น้องอารินคนสวยน้องได้กี่เดือนแล้วคะ
น้องได้ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนใช่ไหม นี่ทุกคนดู น้องตัวบักเอกเลยอารินหลับสบายเลยนะ ขนตางอนมากเลยพี่เกลสู้น้องได้ไหมเนี่ย
สู้ได้
นี่นะคะตอนนี้น้องหลับท่านมาอยากอุ้มน้องไหมครับอยากอุ้มไหมไม่อยากอุ้มทำไมอ่ะ ทำไม
ตัวเล็กอยู่
อ๋อตัวเล็กอยู
ตัวเล็ก่เกิน งมแงบงมแงบอืม
พี่เกลต้องอุ้มดีๆนะน้องหลุดมือนะ
พวกเออ
พัวไปเลย
เป็นไงอลิน
หลับอยู่นะคะ หลับ โอเอโอเอนี่คุณแม่มือใหม่ไม่ใช่ <laughs> นี่เป็นไงบ้างอาร
น้องร้อง น้องิร้อง
น น้องร้องแล้ว
เดี๋ยวพอกลับมาท่านี้นะ แป๊บหนึ่ง
โอ้ยสั่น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  อ๋อจะเอาท่านี้เหรอ
อ่ะ
ไหนดูสิร้องไห้อยู่ไหม แฮเดนไม่ร้องแล้ว ชอบท่านี้มากเลยนะทุกคน
แม่ครับอยากกินปืน
อะไรครับ
กินปืน
อยากยิงปืนนะว่ายังไม่ยิงตอนนี้เรามาอยู่งานวัดกันนะคะทุกคนเอาน้องมาเลี้ยงงานวัดเลย
ทุกคนตอนนี้น้องอลินตื่นแล้ว
นี่ตาเป๋วๆเลย กำลังดูไฟอยู่นะคะดูไฟดูไฟ <laughs> อ๋อมองอันนี้มองอันนี้มองสีแดงๆพี่เกลอ่ะ <laughs> เอ้ยอะไรวะ แปลกใจพี่เกลใส่อะไรมา
น้องกอด
เป็นไงคะอยากมีน้องไหมคะ
ไม่ ว่าอยากมี
ว่าอยากมีน้องเหรอนี่ไงน้องอลิน นี่
เจนเดี๋ยวค่ะ กลายเป็นมันแสง
พี่เกลหลงน้องนะคะน้องเป็นผู้หญิงพี่เกลอยากได้น้องผู้หญิงเอาหาวแล้วหาวแล้ว น้องเพิ่งตื่นเมื่อกี้น้องหาวอีกแล้ว <laughs> คนนี้ล่ะคนนี้เป็นอะไรอ่ะ <laughs> นี่นะคะหลังจากพี่เกลลี่เลี้ยงน้องเมื่อกี้เกลลี่ทำอะไรอีก
เล่นสไลเดอร์
เล่นสไลเดอร์นะคะน้องหลับแล้ว
แม่ก็อยากเล่น springboard อ่ะ
เล่น springboard นี่หรอเล่นสไลเดอร์ก่อนเล่นสไลเดอร์เป็นเพื่อนน้องก่อนไป จ่ายตังเลย อยากเล่นไหนเอาสไลเดอร์ก่อนไหมเดี๋ยวคนมาเยอะ
เล่นสไลเดอร์ก่อนเดี๋ยวมืดมาคนหลายเล่นได้
เออเล่นสไลเดอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นนี้เล่นนี้ให้เสร็จก่อนเล่นสองอันเลยแต่ว่าเล่นสไลเดอร์ก่อนโอเคไหมไปเล่นสไลเดอร์จ่ายตังค์กันลูก <laughs> สองคน ถอดแล้วถอดแล้วยุย <laughs> ไปเลย
ทุกคนเมื่อวานเราก็มาเล่นแต่เมื่อวานไม่ได้ถ่าย
อ่าโอเคฮะ
วันนี้เอาหมวยมาเล่นสไลเดอร์
มันลื่นเหรอ ใช่ ธันวาคะถอดถุงเท้าไหมธันวาบอกมันลื่นนะคะเดี๋ยวแม่เกดกลัวว่าจะตกจะตกที่บันได มามาถอดถุงเท้ากันมาเดี๋ยวแม่เก็บให้เร็ว ถอดถุงเท้าเออ เก็บให้นะ เดี๋ยวบ๊ายบายด้วยนะรู้เปล่าขึ้นไปข้างบนโอเคไหมไปเลยซิ่งไปเลย มาเลย <laughs> เดี๋ยวเราดูธันวานะคะ ค่ะ ธันวามาเลย
โอเคเดี๋ยวจะพาไปเล่นสไลเดอร์กันนะคะทุกคน ไหวค่ะทุกคน ไหวค่ะถุงเท้ามันลื่นนะคะ ไปเลยว่า นี่นะคะทุกคนไม่ไหว เอาทำไงไม่ไหว
แกลงฝั่งนั้น
โอ้ย
อีแกลงฝั่งนั้นนะ
โอเค นี่นะคะทุกคนเกลลี่ก็จะลงฝั่งขวาเลยนะคะ
เดี๋ยวลงพร้อมกัน
ลงพร้อมกันโอเค หนึ่งสองสาม ว้าว เฮ้ยเรานอนได้เลยมีผ้าผมด้วย โอเคทุกคนไปกันต่อทุกคน เรากำลังจะไปเล่นสไลเดอร์กันอีกแล้วนะคะ แต่จะพาทุกคน ตีลังกาก่อนนะคะ เดี๋ยวตีลังกานะหนึ่งสองสาม ไม่ข้ามเอาไว้ ไปทุกคนตีลังกากัน โอ้ เกือบตายแต่ยังรอดมาได้
คนมาเยอะแล้ว
ไปค่ะทุกคน เราต้องรีบๆเล่นนะคะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าจริงๆอ่ะเวลามันนานนะทุกคนแต่ว่าคนมันจะมาเยอะ ไม่ได้ ลงไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกระโดดลงไปนะคะ ไปได้ไหม ตอนลงไปเลย โอเคทุกคนเราก็กำลังจะ กระโดดแล้วก็ลงไปนะคะ หนึ่งสองสาม ว้าว ว้าว ทำไมเราต้องมาเล่นอะไรที่มันเด็กๆ ธันวากระโดดทับ ธันวากระโดดทับ